วันนี้เนี่ยทางคุณธนกฤษนะฮะจิตอารีรัตน์เป็นผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงสาธารณสุข ก็ เปิดเผยกับผู้สื่อข่าวนะครับบอกว่า ตามที่ คณะกรรมการเสนอความเห็นสภานายกพิเศษที่คุณ สมศักดิ์เทพสุทินเนี่ยตั้งขึ้นนะเพื่อมาพิจารณา นะครับ คำวินิจฉัยของมติแพทยสภา นะครับก็ได้ยื่นรายงานความเห็น ของคณะกรรมการต่อ ที่มีต่อมติแพทยสภาเนี่ยให้กับคุณสมศักดิ์นะครับ ในฐานะสภานายกพิเศษแพทยสภาเมื่อวันที่เขายื่นไปให้เมื่อ ยี่สิบเจ็ดนะเมื่อสองวันที่แล้ว นะครับโดยเมื่อวานเนี่ยยี่สิบแปดใช่ไหม ทางสภานายกพิเศษก็ได้ทำหนังสือตอบกลับไปยัง แพทยสภาแล้วนะครับโดย คุณธนกิจก็บอกว่าเบื้องต้นเนี่ยคุณสมศักดิ์ ได้ส่งความเห็นกลับไป คุณสมศักดิ์ก็ให้ความเห็นกลับไปเป็นรายบุคคลนะมันมีทั้งเห็นด้วย นะครับกับมติแพทยสภาแล้วก็มันมีเรื่องของที่ให้แพทยสภาเนี่ยเอากลับไปพิจารณาใหม่นะฮะอย่างเรื่องของกระบวนการนะครับก็จริงๆก็ไม่ได้เป็นเชิงคำสั่งนะฮะแต่ว่าจะต้องไปทบทวนอะไรเพราะว่าตรงนั้นเนี่ย มันก็เป็นเรื่องที่บอร์ดแพทยสภาเนี่ยต้องไปพิจารณากันอีกครั้งหนึ่ง นะครับ ขณะที่ทางคุณสมศักดิ์เนี่ยวันนี้ผู้สื่อข่าวก็ตามไป นะครับ ท่านไปงานอยู่ที่ สำโรงสมุทรปราการเนาะ ไปเป็น นั่นก็ผู้สื่อข่าวก็ไปสัมภาษณ์นะฮะกรณีเรื่องทำหนังสือไปนี่แหละ นะฮะพอผู้สื่อข่าวถามจบว่าตกลงเนี่ยทำที่ทำหนังสือกลับไปเนี่ยท่านว่ายังไงคุณสมศักดิ์ก็บอกเดี๋ยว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 นะครับมีนัดกับนักข่าวไว้แล้วให้ไปสัมภาษณ์ที่สภา นะฮะกลัวว่าจะได้ข่าวไม่พร้อมกันเดี๋ยวจะเป็นปัญหา นะเดี๋ยวนักข่าวว่าเอา นะท่านว่าอย่างนั้นนะครับได้รับแจ้งจากพรรคเพื่อไทยนะฮะว่าวันนี้เนี่ย ไม่มีคิวนะฮะการขึ้น พูดของคุณสมศักดิ์ ดังนั้นเนี่ยกำหนดการก็เลยเปลี่ยน นะฮะไม่ได้เดินทางเข้าสภาก็กลับ ไปบ้านนะฮะไปเตรียมตัวตัวเพื่อที่จะชี้แจงเรื่องของงบประมาณ นะครับอย่างไรก็ตามวันพรุ่งนี้ สิบโมงเนี่ย คุณสมศักดิ์ก็มีนัดประชุมกับทางนายกรัฐมนตรี นะฮะ ซึ่งก็นักข่าวก็คงไปดักอีกแหละว่าพรุ่งนี้เนี่ยคุณสมศักดิ์จะว่ายังไงวันนี้สรุปก็คือวันนี้หนี นะฮะวันนี้หนีคุณสมศักดิ์ไม่ได้ให้สัมภาษณ์เรื่องนี้ นะครับนักข่าวก็เลยไม่รู้เลยว่าประเด็นที่คุณสมศักดิ์เขาเรียกเขาใช้คำว่าวีโต้มติแพทยสภาเนี่ย เป็นยังไง